สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรเสรีกุญแจนาค รองอธิการบดีวิทยาเขตศรีราชา ในวันนี้เป็นวันครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ซึ่งปีนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี มีการมอบนะครับโล่นะครับให้แก่ผู้มีอุปการะคุณของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา เรายังมีนะครับการแสดงผลงานนะครับทางด้านวิจัยของคณาจารย์นะครับของทั้ง ห้า คณะครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา คณะวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาเขตศรีราชานะครับ คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ คณะเศรษฐศาสตร์ และคณะวิทยาการการจัดการ ซึ่งนะครับผลงานที่แสดงในวันนี้ก็เป็นผลงานที่นะครับคณาจารย์นะครับยังมีความมุ่งมั่นนะครับทำงานวิจัยถึงแม้ว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมา การทำงานจะมีอุปสรรคมากมาย ก็ยังมีผลงานที่มีความได้เห็นเป็นประจักษ์นะครับ ได้รับรางวัลมากนะครับ โดยเฉพาะเช่นนะครับของคณะ พาณิชยนาวีนานาชาตินะครับ ถ้าทุกท่านนะครับได้เห็นข่าวนะครับ เรือนะครับที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับที่วิ่งอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ทำความนะครับร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ได้สร้างเรือนะครับที่สามารถแล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นเรือที่ให้บริการแก่ประชาชนที่ไม่ใช้น้ำมันนะครับ เป็นใช้พลังงานไฟฟ้านะเป็นผลงานเด่นๆ ซึ่งเห็นเป็นประจักษ์ได้นะคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับก็มีหลายงานนะครับที่ทำมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะครับ มีได้รับรางวัลนะครับจากที่นะครับญี่ปุ่นและได้จดสิทธิบัตรแล้วนะครับ การที่ทำข้อหัวเข่าเทียมนะครับ ก็ยังทำเพื่อสนับสนุนนะครับงานวิจัยที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ มีของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เน้นไปทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการสร้างนวัตกรรมนะครับถังขยะที่นะครับสามารถใช้นะครับได้ในครัวเรือนนะครับ ผลงานของคณะวิทยาการนะครับ การจัดการก็มีงานที่ไปช่วยกับทางด้านชุมชนนะครับ โดยเฉพาะ ยู ทู ที นะครับที่มีผลงานที่สร้างมูลค่ากับที่นะครับ เกษตรกรหรือชาวบ้านได้ทำงานอยู่ ก็สามารถสร้างมูลค่าที่แข็งแรงขึ้นมาในการที่นะครับเป็นรายได้ให้กับครอบครัว คณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็มีงานวิจัยต่างๆนะครับ ที่ทำร่วมกับคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งจะเน้นไปทางด้านงานชุมชน อีกทั้งนะครับในวันนี้เราก็มีการแสดงผลงานของนิสิต ซึ่งเป็นผลงานใหม่หนึ่งที่ตอบโจทย์ของมหาลัยว่าการทำงานร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน แต่วันนี้เราเปลี่ยนนะครับจากการทำงานร่วมเนี่ยเป็นวิชา เป็นวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดิน แต่ศาสตร์แผ่นดินเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยไม่ได้นั่งเรียนแต่ในห้อง เป็นโครงการเหมือนงานวิจัยเล็กๆ ให้เด็กไปวิเคราะห์ปัญหา และช่วยกันแก้ไขปัญหาและสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เราก็เน้นนะครับตามกรอบของนโยบายของประเทศชาตินะครับและของมหาลัยนะครับ โดยที่ต้องงานวิจัยที่ตอบสนองสู่ชุมชน ซึ่งใช้นะครับ บี ซี จี โมเดลเป็นหลักนะครับ อีกทั้งวิทยาเขตศรีราชานะครับ ก็จะใช้นะครับนโยบายเป็นวิทยาเขตที่ใช้นะครับนวัตกรรมดิจิทัลนะครับเป็นพื้นฐานในการที่พัฒนานะครับการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อช่วยนะครับพัฒนานะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งวิทยาเขตศรีราชานะครับ เราตั้งอยู่ที่ อี ซี เราต้องนำกรอบนโยบาย อี ซี นี้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นโจทย์ในการทำงานวิจัยนะครับ เพื่อทำให้นะครับ องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเนี่ยสู่สังคมอย่างแท้จริงนะครับ ตามที่เรานะครับเรามีธีมของเราไว้ว่า From KU to You องค์ความรู้ KU สู่สังคม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรภัทรวดี สุ่มทองนาคมี คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา ถ้าจะกล่าวถึงยุทธศาสตร์ของงานวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา เราได้สนับสนุนและส่งเสริมการวิจัยนะคะ เรามีทุนสนับสนุนการวิจัย แล้วก็ยังมีทุนสนับสนุนให้รางวัลผลงานตีพิมพ์เผยแพร่ เชิงวิชาการ รางวัลการเขียนหนังสือตำรา รางวัลผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอกนะคะ นอกจากนี้เรายังมีกองทุนนะคะที่สนับสนุนทุนวิจัยสมทบกับหน่วยงานอื่นๆ งานวิจัยของคณะนั้นนะคะ ในปัจจุบันเราเริ่มให้ทุกคนจัดกลุ่มวิจัยกันนะคะ เพื่อให้เราหาโครงการหัวข้องานวิจัยที่โดดเด่น และนำไปใช้ประโยชน์ได้เชิงพาณิชย์ ต่อสังคมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ปัจจุบันเราก็มีกลุ่มวิจัยทั้งทางด้านกายภาพ ชีวภาพ แล้วก็กลุ่มวิจัยทางด้านดิจิทัลด้วยนะคะ และถ้าพูดถึงงานวิจัยเด่นของคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชานั้น เรามีงานวิจัยที่โดดเด่นเพื่อการเกษตรนะคะ และอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นทางด้าน Material Physics ค่ะ และยังมีงานวิจัยทางด้าน Material Chemistry นะคะ ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้เพื่อการกำจัดน้ำเสีย แล้วก็ประยุกต์ใช้แผ่นฟิล์มชีวภาพนะคะ มีงานวิจัยที่กำจัดสีย้อมนะคะ แล้วสามารถที่จะนำโลหะอลูมิเนียมที่สังเคราะห์ไปขึ้นมาเป็นตัวจับสีย้อมเนี่ยนะคะ ดึงออกมาได้ด้วยใช้แม่เหล็กนะคะ ดังนั้นน้ำทิ้งนะคะก็จะปลอดไปจากสีย้อมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยทางด้านไบโอดีเซลนะคะ ซึ่งนำวัสดุเหลือใช้มาผลิตไบโอดีเซลหรือเป็นตัว Activate ให้ไบโอดีเซลมีประสิทธิภาพในการทำงานกับเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น และยังมีงานวิจัยด้าน Bio Product นะคะ และ Natural Product เกี่ยวกับการสังเคราะห์สารสำคัญ การสกัดสารชีวภาพ ซึ่งออกฤทธิ์ชีวภาพให้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ การเกษตร และอาหารนะคะ เหล่านี้นะคะก็เป็นตัวอย่างงานวิจัยที่แม้กระทั่งพืชเสพติดนะคะ เราก็ได้ทำนะคะ เราเป็นศูนย์มาตรฐานห้อง อย.นะคะ ที่ได้รับอนุญาตให้ทำวิจัยเกี่ยวกับพืชเสพติด กัญชง กัญชา และกระท่อมนะคะ และเรายังมีห้องปฏิบัติการมาตรฐาน ไอ โซ หมื่นเจ็ดยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นงานศึกษาวิจัยและบริการวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม ถ้ากล่าวถึงเทรนด์ของงานวิจัยในคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาในอนาคต เราก็จะเน้นงานวิจัยนะคะที่ เราจะต้องสร้าง Research Environment ให้เกิดขึ้นในคณะค่ะ อันนี้เป็นความฝันเลยทีเดียว เพราะว่าตอนที่เราทำวิจัยจากต่างประเทศเนี่ย เราเห็นว่า ความน่ารักนะคะ แล้วก็ความ คอมโพรไมซ์ ในการทำงาน และการพัฒนางานวิจัยต่อยอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ดีมาก ถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมงานวิจัยให้เกิดขึ้นในคณะ นอกจากจัดตั้งกลุ่มวิจัยแล้ว เราจะมีทั้งนักวิจัยระดับศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ด็อกเตอร์ โพสต์ด็อก นิสิตปริญญาโทเอก บัณฑิตศึกษานะคะ แล้วก็ปริญญาตรีเข้ามาร่วมทำงานวิจัยในแต่ละหัวข้อนะคะ โดยเฉพาะการนำบูรณาการนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ การบูรณาการศาสตร์ทางด้านดิจิทัลนะคะ กับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นำมาใช้กับงานทางด้านสิ่งแวดล้อม เคมี ฟิสิกส์นะคะ แล้วก็ประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ต่อประชาชน เศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะ ที่คณะวางแผนที่จะดำเนินงาน
ครับ สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ ดรสถาพรเชื้อเพ็งนะครับ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชานะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะครับ ทางคณะได้มีการสนับสนุนนะในการทำโครงการวิจัยที่เป็นงานวิจัยขั้นพื้นฐานนะครับทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ มีการให้ทุนนะครับ อาร์ เอ นะครับ Research Assistant นะครับ แล้วก็มีการให้ทุนไปวิจัยในต่างประเทศนะครับ ตลอดจนสนับสนุนครุภัณฑ์วิจัยต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนที่สองครับ เป็นการเผยแพร่ผลงานวิจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารวิชาการนะครับ การนำเสนอผลงานในที่ประชุมวิชาการนะครับสำหรับทั้งคณาจารย์และนิสิตนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการให้รางวัลวิจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรนะครับวารสารตีพิมพ์นะครับ แล้วก็ค่าตอบแทนวุฒิปริญญาเอกนะครับสำหรับคณาจารย์ที่ มีวุฒิปริญญาเอกนะครับ สำหรับงานวิจัยที่ทำในปัจจุบันนะครับ ก็จริงๆได้มีความพัฒนาไปจากอดีตที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราวิจัยที่เป็นเชิง disciplinary หลักนะครับ อันได้แก่ วิศวกรรมไฟฟ้า เครื่องกลโยธา อุตสาหการคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มาณปัจจุบันนะครับเราได้ไปเน้นหลักนะครับทางด้าน เรื่องของการบูรณาการนะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็จะมีการบูรณาการในเรื่องของอุตสาหกรรมหลักนะใน สิบบวกสอง S curve นะครับตามที่รัฐบาลได้มุ่งเน้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัตินะครับ ดิจิทัลนะฮะยานยนต์สมัยใหม่นะครับโลจิสติก นะครับแล้วก็ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับ สำหรับงานวิจัยในอนาคตนะครับ เนื่องจากทางวิทยาเขตศรีราชานะครับก็ได้ มีพื้นที่ศึกษาบ่อทองเพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการบูรณาการทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับเข้าไปในเรื่องของการเกษตรกรรมป่าไม้นะครับอาหารแล้วก็สัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นแผนที่เราคงจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ในท้ายที่สุดนี้นะครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชานะครับก็เชื่อว่าใน การที่เราทำวิจัยไปนะครับก็จะมีส่วนที่จะเผยแพร่ผลงานนะครับไปสู่ชุมชนและประเทศชาตินะก่อให้เกิดความยั่งยืนสืบไปครับ ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสลินยา สนิทวงศ์ณอยุธยา คณบดีคณะพาณิชยนาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สำหรับภาพรวมงานวิจัยของคณะพาณิชยนาวีนานาชาตินั้น ทางคณะผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมที่ ตอบสนองต่อภาคอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีทั้งระบบ ตลอดจนสังคมและชุมชนด้วยนะคะ และเรายังมุ่งเน้นถึงความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่มีคุณภาพและใช้งานได้จริงค่ะ สำหรับผลงานวิจัยที่โดดเด่นและสามารถใช้งานได้จริงของเรานะคะ อาทิเช่น เรือพลังงานไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งในปัจจุบันมีเส้นทางการเดินเรืออยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาและเขื่อนศรีนครินทร์ และยังมีเรือพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมเจ้าท่า โดยมีเส้นทางการเดินเรืออยู่ที่คลองแสนแสบ นอกจากนี้ยังมีเรือพลังงานแสงอาทิตย์ภายใต้ชื่อ KU Green สำหรับใช้ในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งใช้งานอยู่ที่คลองลัดมะยม เรามีทุ่นรักทะเลที่ได้รับการสนับสนุนจากปตทสผ และล่าสุดมีการพัฒนาเรือสำรวจชายฝั่งไร้คนขับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากบพขและบริษัทมาซันจำกัดเป็นต้น นอกจากนี้คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ ยังมีผลงานวิจัยด้านอื่น ๆ ที่โดดเด่น อาทิเช่น งานวิจัยเกี่ยวกับโครงการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเล งานวิจัยเกี่ยวกับการกัดกร่อนของโลหะในพื้นที่ใกล้ชายฝั่งทะเล และเรายังมีการประยุกต์เทคโนโลยีไปร่วมใช้เกี่ยวกับวงการแพทย์ได้แก่ หุ่นยนต์ Rounding Robot นะคะ ซึ่งสามารถให้แพทย์ ใช้ในการตรวจผู้ป่วย อย่างเว้นระยะห่างในช่วงโควิดได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งทางคณะได้รับการร้องขอมาจากโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะ แล้วเราก็ได้ส่งมอบหุ่นยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับนโยบายเชิงรุกของคณะพาณิชยนาวีนานาชาตินะคะ จากวิสัยทัศน์ของคณะได้แก่มุ่งพัฒนาคน งานวิจัยและนวัตกรรมของศาสตร์พาณิชย์นาวี สู่สากลเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เราเลยมีการมุ่งเน้นงานวิจัยในเชิงรุกที่ตอบสนองนะคะ ต่อทั้งอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีและชุมชน เรามีการจัดตั้งศูนย์วิจัยและบริการวิชาการของคณะ เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับอุปกรณ์วิจัยขั้นสูงผ่านทาง อี อี ซี เอช ดี ซี นะคะทำให้เรามีอุปกรณ์ปฏิบัติการขั้นสูงสำหรับงานวิจัยและการเรียนการสอนค่ะ ได้แก่ถังรากเรือจำลอง อุโมงค์น้ำนะคะสำหรับทดสอบใบจักรแล้วก็ยังมีแอ่งคลื่นนะคะที่เอาไว้ทดสอบคลื่น แล้วก็การกัดเซาะชายฝั่ง แล้วเราก็ยังมีเครื่องจำลองสถานการณ์สะพานเดินเรือสำหรับฝึกนักเดินเรือ แล้วก็มีเครื่องมือจำลองสถานการณ์เครื่องกลเรือสำหรับฝึก การบำรุงการดูแลซ่อมแซมเครื่องยนต์บนเรือด้วยนะคะ ซึ่งศูนย์วิจัยและบริการวิชาการของคณะพาณิชยนาวีนานาชาติ เราจะมีการฝึกอบรมให้กับบุคลากรทางด้านพาณิชยนาวีเพื่อ Reskill Upskill และพัฒนาตนเองต่อไปได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ คณะพาณิชยนาวีนานาชาติยังมุ่งเน้นผลงานวิจัยในระดับสากลควบคู่ไปกับการผลักดันเพื่อส่วนรวมสังคมและชุมชน เพื่อให้เป็นการพัฒนาพาณิชยนาวีของประเทศไทยอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภชาติสุขาลมคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชา เนื่องมาจากว่าสาขาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นสาขาทางด้านวิชาการ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานทางด้านงานวิจัยเราก็จะมุ่งเน้นในการประยุกต์ทฤษฎีทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเพื่อ เอาไปใช้ในการ วิเคราะห์และประเมินมูลค่านะครับ ของผลกระทบนะฮะของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สังคมต่างๆตลอดจน ประเมินถึงนโยบายทางด้านของธุรกิจนะครับ ซึ่งเรามีในหลายสาขาด้วยกัน ในเรื่องของการพัฒนากำลังคนการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์การ reskill upskill ต่างๆนะนะครับในสาขาที่ขาดแคลนนะครับเราสามารถที่จะ ประเมินทางด้าน cost benefit จากการลงทุนทางด้านการศึกษาแล้วก็ฝึกอบรมเราสามารถที่จะประเมินการปรับตัวของธุรกิจต่างๆในการลงทุนส่วนเพิ่มปรับโครงสร้างของธุรกิจนะครับแล้วก็สามารถที่จะประเมินว่ามีผลกระทบอย่างไรกับทางด้านการเงินทางด้านการจ้างงานแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะประเมินตีค่าทางด้านทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อม นะครับเพื่อเอาไปกำหนดแนวทางในการลงทุนทางด้าน นโยบายการดำเนินนโยบายและแผนงานครับงานวิจัยเด่นๆของเราที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ธุรกิจนะครับเป็น business model ต่างๆนะครับที่ทำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานในระดับบัณฑิตศึกษานะครับเป็นงานวิจัยที่ควบคู่กันกับการทำวิทยานิพนธ์ภาคนิพนธ์ของของนิสิตนะครับแล้วเราก็มีการบูรณาการของวิชาในหลักสูตรนะครับกับ ผลงานวิจัยนะครับแล้วก็การ ขอตำแหน่งทางวิชาการนะครับในเรื่องของ Career Path นะครับเรา มีการทำ เค เอ็ม นะครับ Knowledge Management นะครับเพื่อให้ได้ Best Practice นะครับในการที่เราจะประยุกต์ทางด้านทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะครับ เรื่องของ Land Use นะครับการใช้ประโยชน์จากที่ดิน เรื่องของ ทำธุรกิจทางด้าน Social Enterprise อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็มีการส่งเสริมที่ดำเนินการนะครับก็โดยโดยสรุปแล้วคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาก็มีทิศทางในการที่จะ ทำงานวิจัยในเชิงบูรณาการนะครับซึ่งกับสาขาอื่นๆนะครับ เป็นการประยุกต์นะครับ แต่อยู่บนกรอบของเป้าหมายทางด้าน Sustainable Development Goal นะครับ บนฐานเศรษฐกิจชีวภาพนะครับ เศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวราภา มหากาญจนกุล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ ทางสวพเรานะคะ มีความยินดีที่มาร่วมงานวันสถาปนานะคะ ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา ซึ่งวันนี้นะคะ หลังจากเราได้เดินชมงานนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับงานวิจัย เราพบว่าคณะต่างๆ ทั้ง ห้า คณะของวิทยาเขต ต่างก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานวิจัยเป็นอย่างยิ่ง งานวิจัยที่เราชื่นชม มีทั้งงานวิจัยที่เป็นพวก Basic Science นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยประยุกต์นะคะ ซึ่งเราพบว่าหลายชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ สามารถจะต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ นอกจากนั้นหลายชิ้นงานก็ยังมีคุณค่านะคะ สามารถทำประโยชน์แก่ชุมชนได้ สำหรับสวพของเรานะคะ นอกจากเราจะทำหน้าที่บริหารทุนวิจัยโดยตรงแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งของเราก็คือการพัฒนาศักยภาพ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้นักวิจัยทั้งหลายนะคะ มีศักยภาพและสามารถจะ ส่งข้อเสนอโครงการที่มีคุณภาพให้แก่แหล่งทุนต่างๆได้นะคะสวพเองนะคะจะทำหน้าที่ประสานงานนะคะ เพื่อทำให้นะคะมีการสร้างเครือข่ายได้ทำงานบูรณาการกัน ไม่ว่าจะเป็นการบูรณาการกันในคณะในมหาวิทยาลัยของเราเองนะคะ ระหว่างวิทยาเขต หรือสร้างเครือข่ายทำงานบูรณาการกันนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยนะคะ ต่างมหาวิทยาลัยนะคะ ทั้งนี้เพื่อสามารถจะนะคะทำข้อเสนอโครงการที่มีคุณภาพ เสนอแหล่งทุนให้ได้รับการพิจารณา สวพเองนะคะ มีโครงการที่จะสนับสนุนในการสร้างศักยภาพหลายโครงการด้วยกัน อาทิเช่นนะคะ โครงการที่สนับสนุน การตีพิมพ์ เช่นการสนับสนุนในเรื่องของเพจชาร์จนะคะ สนับสนุนนะคะผู้ช่วยวิจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น master นะคะ ระดับ master หรือระดับ post doctoral และสวพนะคะ ก็ยังมีฝ่ายเผยแพร่นะคะ ที่จะช่วยนะคะสื่อเรื่องของงานวิจัยนะคะ สู่สาธารณะนะคะ ซึ่งจะทำให้นะคะ สาธารณะนะคะ ทราบว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะ ได้ทำหน้าที่นะคะ แล้วก็ได้ทำการวิจัยนะคะ ในเรื่องอะไร สุดท้ายนี้นะคะดิฉันเองนะคะขออวยพรนะคะให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะวิทยาเขตศรีราชาของเรานะคะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านวิชาการนะคะด้านวิจัยนะคะแล้วก็ทั้งกิจการของนิสิตแล้วก็บุคลากรนะคะทุกท่าน สวพเองนะคะพร้อมนะคะแล้วก็เต็มใจที่จะสนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยของมหาวิทยาลัยค่ะ